สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War 3 กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูreplay การเล่น 3v3 ของผมนะครับทุกคน ในตอนนี้เราเจอกับฝ่ายอินซีนะครับผมบอกเลยว่าสมาพันธ์ฝ่ายตรงข้ามนี้มีตัวแบกหนึ่งคนแล้วนะครับเนี่ยผมสร้างลักษณะมาทางหน้าบ้านนะครับผมใช้ทางบูสีทองในการเร่งสร้างทางทหารราบนะครับผมสร้างโรงงานไฟฟ้า 1 อัน สร้างโรงงานผลิตทหารราบ 3 โรงงานนะครับแล้วก็ศูนย์จัดหา 3 โรงงานนะครับผมสร้างทหารราบ 6 ตัวนะครับทุกคนเพราะว่าสอดแนมทางตู้คอนเทนเนอร์แถวหน้าบ้านนะครับจังหวะนี้ก็ต้องส่งไปทางหน้าบ้านนะครับทุกคนจะได้สามารถเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์โดยไม่ต้องควบคุมมากนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมก็มีการใช้ทางบูสตาร์สีทองนะครับทุกคนก็จะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็สามารถเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมส่งมาเปิดความมืดให้หมดนะครับทุกคนอย่าปล่อยให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเก็บได้เยอะนะครับผมเราต้องเก็บให้ได้เยอะกว่าทางฝ่ายตรงข้ามนะครับจะได้สามารถทำเกมได้ดียิ่งขึ้นนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมโอเคส่งไปก็หลายจุดนะครับทุกคนเจอฝ่ายตรงข้ามเจอฝ่ายเพื่อนเรานะครับผมเก็บอยู่นะครับบอกเลยว่าอย่าปล่อยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาแย่งได้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราจะเกิดช้ากว่าทางฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนส่งไปแล้วนะครับผมก็หน้าบ้านฝ่ายตรงข้ามเหลือ1ตู้นะครับเนี่ยต้องเป็นของเราแน่นอนนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเรายึดได้เรียบร้อยครับผมฝ่ายสีม่วงก็มีการยืนเก็บอยู่นะครับทุกคนจังหวะนี้ครับในบ้านเรานะครับทุกคนก็มีทางตู้คอนเทนเนอร์นะครับผมอยู่อีก2ตู้นะครับเนี่ยบอกเลยว่าทำเกมยาวๆไปนะครับผมจังหวะนี้ครับ เราก็จะมีการเก็บตังค์นะครับทุกคนเดี๋ยวขึ้นบ้านขึ้นโรงงานอะไรไปก่อนนะครับผมในตอนนี้นะครับอ้าวมี3ตู้นี่หว่านะครับทุกคนที่บ้านเรานะครับผมบอกเลยว่าอยู่แค่ในบ้านนี่ก็เกิดแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมก็มีการสร้างศูนย์จัดหาเพิ่มเติมนะครับทุกคนเพิ่มมาอีก2โรงงานนะครับผม ฝ่ายเราก็จะเห็นทางฝ่ายตรงข้ามนะครับส่งทางทหารราบนะครับผมบุกเข้ามาถึงในบ้านเลยนะครับเนี่ยก็มีการเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เราได้นะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับบอกเลยว่าเราจะวิ่งทันหรือเปล่านะครับทุกคนถ้าเราวิ่งทันเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแย่งเราไม่ได้นะครับทุกคนจังหวะนี้ครับก็มีการป้องกันไปก่อนนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามโดน2 รุม 1ครับผมเรียบร้อยนะครับทุกคนอยู่ในถิ่นเราอะนะครับผมยังไงเราก็สู้ได้แล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับ แล้วผมก็มีการส่งทางทหารราบนะครับผมมาเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ตรงข้างล่างด้วยนะครับผมก็มี2ตู้นะครับเนี่ยบอกเลยว่าแค่ในบ้านเราเนี่ยเราก็เกิดแล้วนะครับผมได้จากข้างนอกนะครับทุกคนก็เกิดไปใหญ่นะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับผมก็มีการกำลังเก็บตังค์ขึ้นทางบ้าน3ต่อนะครับผมจะได้สร้างทางโรงงานรถอื่นได้ด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับทุกคนทำเกมต้นเกมให้ดีที่สุดนะครับผมทางเพื่อนเราแหละครับทุกคนก็อยู่บ้าน2นะครับแล้วก็มีโรงรถเหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะนี้แล้วก็มีทางโรงงานผลิต sniper ด้วยนะครับเนี่ยส่วนทางบ้านแดงเพื่อนเราก็มีการสร้างทางสุจหารนะครับทุกคนก็3อันนะครับผมแล้วก็โรงงานรถ1อันอยู่บ้าน2นะครับผมเขามีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนไปบุกโจมตีฝ่ายตรงข้ามถึงในบ้านนะครับเนี่ยฝ่ายตรงข้ามกำลังผลิตทางฮีโร่อยู่เลยนะครับทุกคนดูจากทรงแล้วเนี่ยต้นเกมไม่น่าจะง่ายนะครับผมจังหวะนี้นะครับบอกเลยว่าเริ่มยากขึ้นมาแล้วสินะครับทุกคนจังหวะนี้เนาะทางเพื่อนสีเหลืองแล้วนะครับทุกคนก็มีการส่งทางทหารราบนะครับผมไปลองโจมตีทางบ้านฝ่ายสีม่วงดูนะครับทุกคนก็ได้เห็นนะครับสีม่วงนะครับผม มีการเล่นทางรถคอนะครับผมดูทรงแล้วเนี่ยต้นเกมก็อาจจะไม่แน่นะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทางเขียวนีออนนี่ก็มีโรงงานฮีโร่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามนี่เน้นเกมเร็วเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ยแปลว่าชอบเกมเร็วจัดเลยนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผมทางผมก็มีการขึ้นทางบ้าน3ต่อก่อนนะครับทุกคนแล้วก็โรงงาน3ขึ้นเลยดีกว่านะครับผมจะได้สามารถสร้างทางตัวจากัวได้นะครับผมแล้วก็มีทางโรงงานผลิตตัวเม่นด้วยนะครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยส่งเซราฟิมมาต้นเกมเนี่ยบอกเลยว่าก็ยังไม่ตึงเท่าไหร่นะถ้าทางผมเนี่ยเล่นทางตัวเม่นเยอะครับทุกคนจังหวะนี้ครับผม ตอนนี้ทางเพื่อนเราก็มีการป้องกันทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามไปได้ก่อนนะครับเพราะมีทาง sniper นะครับทุกคนแอบอยู่ในป่านะครับผมบอกเลยทางเพื่อนเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับทุกคนรู้จุดที่ฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีด้วยนะครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเจออย่างนี้ก็หงายเงิบอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนโอ้โหโดนสอยทีละตัวเลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยครับผมโอ้โหแรงมาก sniper เพื่อนเราแรงมากนะครับผมจังหวะนี้ครับ ผมก็มีการลองส่งทางทหารราบผมไปดูนะครับทุกคนก็เจอทางฝ่ายตรงข้ามเล่นทางฮอด้วยนะครับเนี่ยบอกเลยนะครับทุกคนในตอนช่วงแรกนะครับผมสู้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยยากมากเลยนะดูจากฮอนะครับทุกคนที่โจมตีเราแบบชิวๆอย่างเงี้ยนะครับทุกคนมีโอกาสที่แบบว่าเราจะสู้ต้นเกมได้ยากมากนะครับทุกคนเราต้องทำเกมดีๆนะครับผมที่จะสู้กับทางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เพราะว่าทางตัวเซบรัสฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ดูยิงแรงไม่แพ้กันนะครับทุกคนโดดตุ้มใส่วงเรานะครับผมหาย3ตัวแรงอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทางผมก็มีการสร้างทางทหารอย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนแต่ก็ต้องถอยกลับบ้านนะครับผมเพราะบางตัวเนี่ยก็ไม่เหมาะที่จะปล่อยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ของเราได้นะครับทุกคนจังหวะนี้ครับปล่อยไปเลยนะครับทุกคนปล่อยไปเลยนะครับผมที่เหลือฝ่ายตรงข้ามอยู่เก็บเอาเองนะครับบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีเวลาก็เก็บไปนะครับผมทางผมก็ทำเกมอยู่ต่อเนื่องนะครับทุกคนก็มีการสร้างทางตัวเม่นสร้างทางตัวจากัวนะครับผมแล้วก็ทหารราบนะครับ ทางสีฟ้ากับทางสีเขียวนีออนนะครับทุกคนก็ร่วมมือกันในการโจมตีทางเพื่อนเรานะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าแรงจริงนะครับทุกคนจังหวะนี้นะบอกเลยว่าไม่ง่ายซะแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับทางฝ่ายตรงข้ามก็เอ้ยมันเดินผ่านระเบิดได้ไงวะเมื่อกี้ทุกคนใช่ไหมมันเดินผ่านระเบิดได้ไงวะนะครับทุกคนแบบว่าไม่โดนระเบิดอะครับจังหวะเนี้ยเนาะทางเพื่อนเราเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับผมมีการเล่นทางฮอนะครับเนี่ยมีการเล่นทางตัวเม่นโอเค แล้วก็มีทางการเล่นทางจากัวโอเคครับผมนี่ถือว่ากำลังดีนะครับทุกคนในตอนนี้นะครับ 5 นาทีแรกนะครับทุกคนก็รู้สึกได้เลยว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้นเกมเนี่ยแข็งจัดนะครับทุกคนเอาไม่อยู่จริงๆนะเราต้องช่วยเหลือกันแล้วแหละครับทุกคนจังหวะนี้ครับสีฟ้าฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนมีการส่งทางฮอนะครับผมมาโจมตีทางบ้านเพื่อนเรานะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับทางผมก็จะต้องมีการส่งไปช่วยทางเพื่อนฝ่ายสีแดงก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าทางเพื่อนเนี่ยโดนหนักสุดโดนหนักกว่าสีเหลืองอีกนะครับทุกคนจังหวะครับสีเหลืองเราเพื่อนเราเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งกว่านะครับทุกคนดูสิดูจากการเล่นของเขาเลยครับทุกคนทั้งตัว sniper นะครับผมยิงป้องกันนะครับฝ่ายตรงข้ามนี่เข้ามาถึงในบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทุกคนตอนนี้สีม่วงนะครับทุกคนก็มีการส่งทางรถค้อนนะครับผมบุกเข้ามาอีกโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับเนี่ยแต่ก็ต้องบอกเลยว่าตัวจากัวผมเนี่ยกันไว้อยู่นะครับทุกคนแล้วก็ส่งทางตัวเมนเนี่ยไล่ฮอฝ่ายตรงข้ามไปแทนนะครับผมโอ้โห ทหารฝ่ายตรงข้ามเผลอแป๊บเดียวนะครับทุกคนมาทั้งตัวรถคอแล้วก็ตรงเซอร์บรัสนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามนี้เริ่มจะไม่ธรรมดาซะแล้วสินะครับผมในจังหวะนี้นะครับทางผมก็มีการสร้างอย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนมีเงินผมสร้างมีเงินผมสร้างนะครับผมดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าหยุดสร้างเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับทุกคนต้องทำเกมอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับผมในจังหวะนี้นะครับ ผมก็มีการส่งทางทหารผมไปนะครับทุกคนก็ไล่ทางฮอฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจนหมดเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแค่ตัวรถค้อน3ตัวแล้วก็ตัวเซอร์บรัส1ตัวนะครับผมจังหวะนี้ครับก็ต้องมีการส่งทางตัวจากกัวนะครับผมเข้าไปเพื่อกำลาบนั่นเองนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับทุกคนทางเพื่อนเราก็กำลังขึ้นทางโรงงานรถอยู่นะครับผมแถมเพื่อนเราเนี่ยอยู่บ้าน3เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับทุกคนจะส่งแล้วเนี่ยไม่น่าจะยากนะครับผมเพราะว่าเราสามารถป้องกันได้นะครับทุกคนต้นเกมเราสามารถป้องกันได้เนี่ยบอกเลยว่าประมาณกลางๆเกมก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมจังหวะครับอยู่ที่ฝีมือแล้วก็การอัพทางทหารราบแล้วนะครับผมว่าแข่งกันแค่ไหนนะครับทุกคนจังหวะนี้นะทางเราก็มีการโจมตีทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามอย่างต่อเนื่องนะครับทุกคนรถค้อนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแรงอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงแต่ก็จะไม่ปล่อยไว้นะครับผมจะไม่ปล่อยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลอยนวลชิวๆนะครับทุกคนเราจะจัดการฝ่ายตรงข้ามให้หมดนะครับผม สีเหลืองเพื่อนเราเนี่ยก็เล่นทาง sniper เยอะมากเลยนะทุกคนน่าจะอัพ sniper มาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่า sniper อย่างเยอะนะครับทุกคนแล้วก็มีทางฮอมีทางตัวจากัวแล้วก็มีทางตัวเม่นนะครับผมโอ้โหคนนี้ครบรถจริงๆทั้งอากาศทั้งพื้นราบเลยนะครับเนี่ยทางผมก็ทางราบอย่างเดียวนะครับทุกคนไม่มีอากาศนะครับผมเพราะว่าทางเรานี่ถนัดราบที่สุดแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับ แล้วก็มาลองเช็คดูทางบ้านฝ่ายตรงข้ามสีฟ้าดูนะครับผมทางเขาเนี่ยก็มีการตุนทางทหารอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนทางผมก็มีการถอยตัวมินออกไปก่อนดีกว่านะครับสีม่วงมีการส่งทางตัวซูดมานะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับ ทางผมก็บอกกับเพื่อนว่าเราไปโจมตีทางบ้านฝ่ายสีฟ้าดีกว่าตอนในโอกาสเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่เห็นทหารราบฝ่ายตรงข้ามเลยนะมีโอกาสนะครับผมที่จะโจมตีได้นะครับทุกคนนี้ก็คือทริคเล็กๆนะครับทุกคนในการโจมตีนะครับส่วนทางสีเหลืองเพื่อนเรานะครับทุกคนก็ไม่ฟังเสียงนะครับผมส่งทหารราบนะครับผมมาโจมตีทางฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามก็การไม่ทันครับเพราะว่าทหารราบที่เพื่อนเราส่งมานะครับทุกคนเยอะจริงๆนะครับผมในจังหวะนี้เรียบร้อย sniper กวาดเรียบนะครับผมทุกคนดู ไอตัวรถทหารพ่นไฟฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแบบบินมานะครับทุกคนยังไม่ทันถึงเลยนะครับเนี่ยก็โดนทาง sniper นะครับทุกคนเก็บหมดนะครับผม ธรรมดาที่ไหนโอ้โหสีเหลืองเราไม่ธรรมดาอะไรเนี่ยนะครับผมจังหวะนี้ครับ แล้วผมก็จะมีการส่งทางทหารราบผมนะครับทุกคนเดี๋ยววิ่งเข้าไปในบ้านฝ่ายตรงข้ามดีกว่าเนาะนะครับผมจังหวะนี้ครับเพราะว่าทางโรงงานเขาเนี่ยก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทุกคนก็พอที่จะสู้ได้อยู่นะครับผมก็มีการส่งทางตัวเม่นมาแล้วก็มีการส่งทางตัวจากัวมานะครับผมฝ่ายสีม่วงฝ่ายตรงข้ามก็ยืนแช่นะครับเนี่ยเพื่อป้องกันทางทหารราบผมหรือเปล่านะครับทุกคนทางผมก็มีชุด2ครับทุกคนอยู่ในบ้านนะครับผมเดี๋ยวรอจังหวะก่อนดีกว่านะว่าฝ่ายสีม่วงเนี่ยมันเอาไงกันแน่นะครับทุกคนมันใส่สุดหรือเปล่าถ้ามันใส่สุดเนี่ยผมเข้าบ้านฝ่ายสีม่วงต่อเลยดีกว่านะครับทุกคนจังหวะนี้ครับ ผมก็มีการใช้ทางบูททองของรถถังนะครับผมก็จะได้สามารถโจมตีได้แรงขึ้นนะครับทุกคน ส่วนสีเหลืองเพื่อนเราเนี่ยก็สามารถควบคุมทางบ้านฝ่ายตรงข้ามได้อย่าง 50% เรียบร้อยแล้วครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะสร้างอะไรก็ยากนะครับผมเหลือแค่โรงงานฮีโร่เนี่ยถ้าโดนโจมตีเนี่ยคือจบเฮนะครับทุกคนจังหวะนี้ครับแล้วก็เรียบร้อยจริงๆนะครับทุกคนเพื่อนเรานี่เก็บหมดนะครับผมทางผมก็มีการส่งทางทหารราบนะครับทุกคนจะไปโจมตีทางบ้านสีม่วงนะครับในขณะที่สีม่วงเนี่ยส่งทางทหารนะครับผมมาช่วยทางฝั่งสีฟ้าอย่างเต็มระบบนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับสีฟ้ากับสีเขียวนีออนนะครับทุกคนก็กดยอมแพ้เรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแค่สีม่วงอยู่คนเดียวนะครับทุกคนสีม่วงโดนแน่นะครับผมจังหวะนี้ครับจะเป็นว่าแบก2ตั้งงั้นนะครับแบก2แบก3นะครับทุกคน แบก2แบก3เลยนะเนี่ยนะครับผม ทางเราก็มีการส่งทางทหารนะครับผมมาโจมตีทางหน้าบ้านฝ่ายสีม่วงต่อนะครับเนี่ยสีม่วงก็มีทหารราบนะครับผมป้องกันแค่3ตัวนะครับทุกคนแต่ของเขาเนี่ยมันแข็งนะดูสิทุกคนทหารราบเขามันแข็งจัดขนาดมีแค่3ตัวก็ยืนยิงตั้งนานนะครับเนี่ยก็ชนะเรียบร้อยแล้วครับทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับทุกคนสวัสดีครับ